เข้ามาแต่เวียด เข้ามาแต่สาว พ่อท่านเหลี่ยมขอพรอะไรได้แกศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ว่าพ่อท่านจ้องถึงเรา เข้ามาจ้า เดี๋ยวแต่นะ เดี๋ยวกูขอพรเพื่อ วันนี้ลูกมาทำบุญค่ะพ่อท่าน มาทำบุญที่วัดทุกวันพระ หวานมาใส่กรง พ่อท่านเหลี่ยมซักหิด สาธุ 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 พ่อท่านเหลี่ยมค่ะ ลูกมาขอให้ จนนี้ตายแล้ว ลูกขอให้ถูกรางวัลที่ 1 สักทีค่ะ ไม่ขอมาก ขอสัก 3 ล้านค่ะพ่อท่านค่ะ ไม่ขอ 10 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน ลูกไม่เอา ลูกเอา 3 ล้านพอค่ะพ่อท่าน ค่ะ มาจ้า แล้วขอให้สามีของลูกอะ รักลูกคนเดียว ไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อย ไม่มีก๊งไม่มีกิ๊ก ให้เลิกให้หมด พอเลิกงานแล้วขอให้ผัวหลับบ้าน ไม่แวะที่ไหน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผัวทำงานได้ ขอให้ถึงเมียค่ะพ่อท่าน ขอให้ลูกสาวฉันนะ ไอ้ขันค่ะ สอบติดแพทย์ด้วยค่ะ สาธุค่ะ สาธุ ขอให้หลวงพ่อเหลี่ยมช่วยลูกสาวสอบติดแพทย์ ขอให้ลูกบ่าวของฉันคนน้อง สอบได้ที่ 1 ด้วยนะคะพ่อท่านค่ะ สาธุค่ะ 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 ขอให้ผัวฉันนะคะ รักแต่ฉันคนเดียว ไม่รักใคร ไม่นอกจิตนอกใจจากเมีย ไปมีก๊งมีกิ๊กมีใครที่ไหนค่ะพ่อท่าน ให้รักเมียคนเดียว เจอใครที่ไหนก็ไม่รักไม่หลง ผู้หญิงคนไหนที่อีมาชอบผัวฉัน อีมารักผัวฉัน ขอให้เป็นหูทางถึงค่ะ แล้วผัวฉันได้เงินจากเงินเดือนมากี่บาทกี่สตางค์ก็แล้วแต่ หรือโบนัสอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มาถึงฉันคนเดียว อย่าให้ใครค่ะ แล้วขอให้ฉันหน้าฟกแดงทุกวัน รอบวง รอบวงทุกวันค่ะพ่อท่าน ขอให้ฉันมีแต่ความสุข มีแต่ความสุขทุกวันทุกวันตลอดไปนะคะพ่อท่านค่ะ ใส่กรงค่ะ ใส่กรง ไอ้สาวเข้ามานะ ขอได้ดังใจเนี่ย